ทำก็รับให้ได้ นี่ทัวร์ยังลงไม่พอเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่า ป่นเห็ดไว้ถ่ารถทัวร์ก่อนเด้อ หาลางเทื่อเพิ่นอยากกินข้าวแหม ว่าแต่เฮาก็เฮ็ดหน่อยเดียวนึงเด้ เป็นตาสิพอกินอยู่บ่ล่ะ ว่าแล้วก็เอื้อย เจ้าก็คือกลับไปเบิ่งเม้นแรกของเจ้าเนาะ เม้นแรกที่เจ้าเม้นเข้ามา เจ้าก็บอกว่าเจ้าสงสัย สิ่งที่เจ้าสงสัยก็คือเฮ็ดงานนำกันสองคน เป็นหยังคือส่งแค่ฝั่งเดียว คือบ่ส่งสองทางเนาะ อันนี้เจ้าก็บอกว่าเจ้าสงสัย พอแต่เจ้าสงสัย เฮาก็บ่ได้ตอบอีหยังไปแหม เฮาคือบ่ได้ไปตอบเม้นเจ้าแม้แต่เม้นเดียวเลย แล้วบัดนี้เห็นเจ้าสงสัยเนาะ บัดนี้ลูกชายเพิ่นก็ไปตอบ ก็คือพ่อบ้านของเฮาล่ะ ลาวก็ไปตอบ ลาวก็อธิบายไปเนาะว่าเป็นหยังคือบ่ได้ส่งซั้นซี้ พอแต่เขาตอบไป คำตอบที่เขาตอบไปมันอาจสิบ่ได้ถูกใจเจ้าเนาะ เจ้าก็สาธยายเรื่องครอบครัวของเจ้ามา อันนั้นเฮาก็คือบ่ได้อยากฮู้จักนำเจ้าเลยเนาะ เจ้าสิเฮ็ดแบบใดก็เรื่องของเจ้า แต่เจ้าก็ติดแฮชแท็กมาว่า เจ้าให้ด้วยใจ ให้ด้วยความกตัญญู ให้ด้วยจิตสำนึก แปลว่าแบบที่เฮาเฮ็ดนะมันก็คือบ่มีความกตัญญู บ่มีจิตสำนึกแบบนี้เหรอ แปลว่าเฮาก็คืออกตัญญูเหรอ ให้เงินพ่อแม่เป็นบางโอกาสแบบนี้แหม แล้วเจ้าก็คือยังพิมพ์ตอบมาคือจั่งไพร่ล่ามทุ่งนี่เนาะ แล้วเจ้าก็บอกว่าถ้าเกิดว่าสิเฮ็ดคลิปเปิดสาธารณะแบบนี้ ก็คือต้องยอมรับกับคอมเมนต์ให้ได้ เฮาบ่ได้บอกว่าเฮายอมรับบ่ได้เด้ เฮารับได้ แต่ว่าเฮาก็คือสามารถตอบกลับได้คือกัน ตอนแรกเจ้าก็บอกว่าเจ้าแค่สงสัย พออธิบายไปเจ้าก็ยังบ่จบ หรือว่าเจ้าต้องการหยัง และเจ้าก็ยังมาบอกเฮาอีกว่าสมองดีตายละสาว ทำคลิปให้คนด่าตัวเอง ก่อนทำคิดดีๆ คนมันบ่มัก คนมันอยากด่า ต่อให้เฮาเฮ็ดดีส่ำใด มันก็บ่มัก มันก็ด่าคือเก่าเนาะ คือจั่งเจ้านี่แหม คือจั่งเจ้าบ่เข้าใจ ต่อให้เฮาสิอธิบายไป เว้าจนปากจีกไปฮอดง่อน มันก็บ่เข้าใจ ก็คือบ่เข้าใจคือเก่าแหม เฮาบ่สามารถไปห้ามคนที่อยากมาด่าเฮาได้เนาะ เฮาก็คือเฮ็ดไปในแบบของเฮา สำหรับผู้ใดที่อยากด่าก็คือด่าได้ แต่เฮาก็คือสวนกลับได้คือกัน แต่ที่ตอนแรกเฮาบ่ไปตอบเจ้าก็ย้อนว่าเฮาก็คือบ่ได้อีหยังเนาะ เจ้าสงสัยก็ปล่อยให้เจ้าสงสัยไป แต่นั้นพ่อบ้านของเฮาลาวก็คือไปตอบเองเนาะ แต่เจ้าก็คือแบบยังบ่จบอยู่แหม แล้วเจ้าก็คือบ่ต้องมาบอกเฮาดอกเนาะว่าแบบนั้นแบบนี้ เพราะสิ่งที่เฮาเฮ็ดมันก็คือบ่ได้เดือดร้อนผู้ใด การเฮ็ดคลิปของเฮา เฮาก็คือเฮ็ดไลฟ์สไตล์ของเจ้าของแม่นบ่ เฮาอยากเฮ็ดแบบใดเฮาก็เฮ็ดแบบนี้แหม และเฮาก็คือบ่เคยไปหาคอมเมนต์ด่าผู้นั้น เว้าผู้นี้ สงสัยผู้นั้นผู้นี้เนาะ เพราะย้านเขาเจ้าว่าอันนั้นน่ะแหม สอสระเอือกน่ะแหม เฮาก็คือบ่เคยไปคอมเมนต์ใส่เขาเจ้าเลย ถ้าเกิดว่าอันใดเฮาบ่เข้าใจ เฮาสงสัยก็คิดไว้อยู่ในใจแบบนี้เนาะ ก็คือบ่ได้ไปก้าวก่ายเรื่องของเขา ว่าแล้วก็มาเด้อกินข้าวนำกัน ป่นเห็ดแล้วพอดี